เออมึงอย่าทรยศดิ มึงดูก่อนดิ
ว่าไงจ๊ะ วันนี้ทำไมท่านแบบไปเลยจ๊ะ ก็ชอบมาดูเลยไอ้รอบไหม
อะไรวะเนี่ยมันคืออะไรกันวะเนี่ยทำไมมันทรยศกันวะ
ก็มันเล่นงานกูสิ เฮ้ยทำไมมันต้องเป็นสภาพนี้วะวันนี้มึงอัพเกมกี่รอบเออมึงกันไงอ่ะมึงอัพเกมกี่รอบแล้วไงมึงโง่ไอ้ไอ้เด็กเปรตเอ้ยว่าไงนะไอ้สัตว์
เอ้ากูเชื่ออะไรวะ
อีทรยะ
อะไรวะทำไมมันทรยศกันวะเออว่ะเหี้ย
นี่ท่านเราไม่ต้องเป็นของเราโอ้ช่วยด้วยด็อกเตอร์เอ้ยฉันมาช่วยแล้ว
ทรยศว่ะ เอ้า
ว่าไงพวกไอ้สองตัวนี้มันทรยศกูกูไม่เอาใครมึงนะ
ด็อกเตอร์มา กูกูคุยก็ได้ไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
ครับงั้นผมขอไปก่อนนะคะ
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรจ้างั้นเอ้ยมึงเห็นกูเหรอเห็นกูทำอะไรเหรอ
อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย เอาเอาเยี่ยมกันแล้วกันเอาอะไรวะ
บรา
มึงกด F เป็ด F เล็บเป็ดกับเพื่ออะไรวะเพื่อดูอะไร โอ้ my god มาเลยไอ้เด็กเอ็ด เอ้ยหนีก่อนหนีก่อน อ้า อ้า โอ้ม เออ สุภาพบุรุษสุภาพสตรี
วันนี้มึงเก่งมากเลยเด็กเปรต เอาเราไฟนี่ไปกินเอาไปนี่ไปกินแล้วก็เอานี่ไปกิน
อ้าว โอ๊ย
โอ้โหว่าไงลักกี้ลักกี้แมน
อย่าฆ่าเราเลยอย่าฆ่าเราอย่าฆ่าเออเออ
อะไรนะ
ใครอะ
นี่นะเอากินเอออ่า ตุ้มอ่าเอออ่า อ่า
อะไรเนี่ย เออเต็มแล้ว เยี่ยมครับผม เออซ่อมก่อนสักแป๊บเออไม่เป็นไรนะเว้ย เออ
อย่านะอย่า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 
รอบเนาะ โอ้ยเฮ้ยออกไปไอ้แค่ไงเด็กเดียวรับสิอ่ะ เขาจะไปรับได้วะ กระโดดรับมือเหมือนบาสเกตบอลอ่ะฮะ
อีเออเออจะไหลก็ไปล่อแบบให้ตายไปเลย
อ่าหนีเลยอ่าหนีหนีอ่ะ
เฮ้ยเจอเจอบาซูก้าซะหน่อยไหมล่ะ ฮ่าฮ่าอะไรกันเมื่อ
นะ
ว่าไงจ๋าวันนี้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เฮ้ยวันนี้ไปเจอกันหน่อยแล้วกันเรายิงไปกัน
อะไรวะเนี่ย
เราจะได้แกนะ
เยอะไหม เอาไปเลยคนดีวะ
โอ้โหคนนี้ทองเจ้า
อะไรวะเนี่ ย
ฮ่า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 
ฟักเกอร์เชี่ยเอาไอ้ชี่นี่เฮ้ย เอาแล้วคุณคนดีคนเดียวคุย
โอ้คุยกัวไอ้เหี้ยนี่
ฮะ ฮะไอ้เด็ก เออ อ่ะ เออเออเย่เอาไอ้เชี่ยนี่ เฮ้ยอ้า อ้า ฮะ เอ้ยเอ้ยอย่าอย่า
อ้าว แข็งเหรอ เอากล้องมาดีเลยนี่มองคุยเหรอฮะเอานี่ชินี่
เออเจอ cutscene ซะหน่อยฮะ เฮ้ยมึงคิดว่ามึงเก่งมากเหรออ่ะ ตีผมหน่อยไม่ไม่มีมือเออ เป็นไรวะ ฮะ อะไรวะ
นี่เหรอ
เดี๋ยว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 อย่าย้อนอย่า
ฮ่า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  ฮ่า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 
อะไรวะเนี่ย ฮะ
ฮ่าฮ่าเอา โอ้ใครวะเออ เอาเอาเสีย เออ
ใครเนี่ยใครมา
เออ เอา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 เฮ้ย
มึงเก่งมากเหรอไอเด็กเปรต
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า อย่าฆ่าเลยเลย
อ้าวมึงเก่งมากเลย เฮ้ยเด็กเปรตเอ้ย คือว่ามึงเก่งมากเอาควยไปแดก
นี่หนอ
เอ้ยเอ้ย เก่งมากเลยเด็ก
อีอีคิวมึงเจอกูกูมาเจอพอดีเลย
โอ้ หาต้องเข้ารู้เลยดี ไปให้สัตว์ อะไรวะเนี่ย เออ
ไอ้เจอแล้ววะ
ทำอะไรอะ โอ้เช็ด เอ้ย ไอ้เหี้ยมันก็ไม่เกี่ยวไอ้สัตว์นี่ก็ไม่กลัว
Goodbye, black hand. Die, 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 you will die.
เออ นี่ไอ้ไอ้เหี้ยมันไงฮะโอ้ โอ้ยโว้ย ว่าไงครับ
โอ้โอ้
เด็ก
เจอนี่หน่อยแล้วกันไปบายเจอกันนี่เจ้าอันไปกันมากกูมีค่าเลยตั้งสามปี
โอโล อืม เอ้ย
ไอ้ หน่อยแน่โอ้ยยิงไม่โดนแรกเลยอ้าว
กูแม่ก็โคแม่งไอ้เด็กเปรต
โอ้เจอนี่หน่อย
มันคืออะไรวะมันคือระเบิดไงเด็กเปรตนี่ โง่เลยไอ้คิวแม่งเนี่ย อืม เอองั้นแหละเอองั้นแหละเออ เยี่ยมเลย เอ้ยไอ้มึงตาบอดหรือไงมันไปแล้วโอ้ยน่าเบื่อจริงๆเลย
Die.
โอ้
อะไร กูแล้วมันงั้นขอแก้ไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย ย เจอทางข้าเองจะหาทางข้าเองเพื่อให้มันคนเล็กละ
อะไรวะเนี่ย เธอมัน มันไม่รอเราเลยล่ะ
โอ้โห วันนี้มันใกล้จะมาแล้วล่ะ
มันมันไม่จับดาบเลยสักครั้งเนี่ยจับดาบเดียวเดียวไม่ขาดเลยฮะโอ้ยหมอเราก็มาแล้วไม่เห็นหัวก็ไม่ได้แม่มึงอ่ะ
เออวันนี้ต้องเจอกันหน่อย หนีก่อนหนีก่อน
โอ้
ฮะหนีทำไมวะเฮ้ยหนีทำไมวะมันทะเลกูเหรอไปบ้านไอ้จีเนียตัวปลอม
อะไรวะ อะไรเนี่ย
เออเออ เราต้องทำหน้าที่ งั้นเราสู้คนเดียวก็ได้ย่า
ก็ไม่ใช่แบบมึงซะหน่อย
โอ้ยเอ้ยอย่าสู้ลมแสงกูเอ้ยเอ้ยอะไรมาวะ
ระเบิด เอ้า มึงงั้นเจอนี่นะเออ
เอ้ยเอ้ยเออเออ
เออเออ
หลบมาหน่อยดิ
อืมมึงจะใช่ไหม
เฮ้ยเบาๆหน่อยดิ เออเอามึงจะเก่งกูเหรอเฮ้ย
โอ้ อะไรวะพ่อไม่กินเลยวะ
คิดว่ามึงรอดเหรอ
เอ้
เฮ้ย
ย
เอ
อืมไม่เห็นซะหน่อย
้ยลงเจ็ตแพ็คตู้เออ
เออ
เออ
เอ
เออ
อ
ไม่นะอ้อย
เออ เออ
อ้อย
เออ
อ้อย
โอ้
เอ้ย
นี่โอ้
เอ้ย
เออไม่เอากับการที่จะใช้ไปหาไปหาตัวเองวะ ฮะ
นี่มันใครกัน อะไรเนี่ยใครวะฮะ
มันกลัว มันกลัว
โอ้ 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 ลาก่อนนะพวกพ้องวันนี้ฉันไม่อยู่แล้ว เออ